เมืองหนองบัวลำภู เมืองน่าอยู่ ภูพานตระหง่านตา ไฮ่นาสวนผสม สังคมทฤษฎีใหม่ ราษฎร์รัฐร่วมใจ ต้านภัยยาเสพติด เศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำภู ภายใต้การบริหารงานของนายชยาวิทย์ ธาตุชัย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำภู มีบุคลากรจำนวน 46 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู 1 คน ครูศูนย์การเรียนรู้ 30 คน นักจัดการงานทั่วไป 1 คน นักวิชาการศึกษา 1 คน บรรณารักษ์ 1 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน 5 คน ครูผู้สอนคนพิการ 4 คน แม่บ้าน 1 คน และคนสวน 1 คน แบ่งการบริหารงานออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่คือ 1. กลุ่มอำนวยการ ประกอบด้วย กลุ่มงานบริหารทั่วไป กลุ่มงานบริหารบุคคล กลุ่มงานบริหารการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มงานยุทธศาสตร์และการพัฒนา กลุ่มงานนิเทศติดตามผลการจัดการเรียนรู้ และกลุ่มงานประชาสัมพันธ์ 2. กลุ่มจัดการเรียนรู้ ประกอบด้วย กลุ่มงานส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ กลุ่มงานส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และกลุ่มงานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ความสำเร็จของผลการปฏิบัติงานในรอบเดือนที่ผ่านมา กลุ่มงานส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีการดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย มีการพบกลุ่ม ติดตาม ดูแล ให้คำปรึกษาสำหรับนักศึกษา มีการสอบเทียบระดับ และมีผู้สำเร็จการศึกษาตามเกณฑ์ กลุ่มงานส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย สามารถเข้าถึงความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ใหม่ๆ ที่สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านความรู้ ความสามารถ ทัศนคติ และคุณภาพชีวิต เช่น การจัดอบรมทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต หลักสูตรฝึกอาชีพระยะสั้น จัดอบรมการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ กลุ่มงานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างเป็นกระบวนการ สนับสนุนให้ประชาชนทุกช่วงวัย สามารถเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา พัฒนาทักษะ และยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างต่อเนื่อง ผ่านโครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน โครงการส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองหนองบัวลำภู โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำภู ได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจมากมาย และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง รางวัลเหล่านี้ไม่เป็นเพียงเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นและความสำเร็จของการดำเนินงานเท่านั้น แต่ยังเป็นกำลังใจที่สำคัญต่อการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงโอกาสในการเรียนรู้อย่างเท่าเทียมและตลอดชีวิต